พี่ก็น่าเปลี่ยนปะ
เปลี่ยนและตัวเล็กลงด้วย
ไม่ตอนที่ยังไม่หายอ่ะจะมีแต่คนชอบบอกว่า <laughs> พี่กี้หน้าเสียโฉมแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่
อืมใช่มีคนทักมีคนบอกว่าพี่แต่ตอนนี้คือดีขึ้น
เออ
ตอนนั้นมันแค่บวมใช่ไหมล่ะ
ใช่มันบวม
ตอนนี้มันก็คือเข้ารูปแล้ว
ใช่แต่น้องฟ้าสวยขึ้นนะอะไรดี
คาง คางจมูกเอยก็คือเข้าที่แล้วของพี่อะ
ไม่ตอนจะบอกว่าศัลยกรรมทุกอย่างอะค่ะเวลาที่ ยังไม่หายอ่ะมันก็จะยังไม่สวยเนอะน้องฟ้าเนอะ
ใช่ค่ะมันก็คือแบบบวมๆมันเป็นเรื่องปกติค่ะ1 ปีผ่านไปมันถึงจะกระชับหรือ
1 ปีผ่านไปถึงจะสวยขึ้น
เข้ารูปรัดกระดูกอย่างเงี้ย
เป็นไงบ้างน้องฟ้าทำอะไรไปบ้าง
หนูใช่ไหมคะ
ใช่บอกได้ไหม
อ่าทำวีไลน์คางแล้วก็ตกแต่งคางที่มันพังมาจากที่อื่นนะคะคุณหมอเขาตกแต่งให้
ค่ะ อ่าฮะ แล้วก็เป็นไงหลังจากที่ทำไปแล้วอะ <coughs> คือคุณหมอแนะนำดีมากเลยใช่ไหมน้องฟ้า
ดีค่ะคุณหมอเหมือนชุบชีวิตอีกครั้งหนึ่งที่ให้หนูมากลับมาใช้ชีวิตใช่ก็คือทำให้แบบมีความมั่นใจขึ้น
เหมือนเกิดใหม่เลยใช่ปะ ค่ะ
รู้สึกแบบว่า ไปไหนก็ไม่ต้องใส่แมสเหมือนแต่ก่อนปกติจะใส่แมสไว้ตรงเนี้ยเพราะว่าคางหนูมันจะผิดรูปเลยตรงเนี้ย
อ่าฮะ
ตอนนี้ก็คือมั่นใจแล้วและตอนนี้ก็จะมาเสริมใหม่
อ่าฮะ
ให้มันแหลมขึ้น
เพราะว่า หลังจากทำไปประมาณ3 เดือนเนอะน้องฟ้าก็มาเสริมคางไปแต่ก็คือยังเสริมได้ไม่เยอะเท่าไหร่เนอะ
ใช่ค่ะก็คือมัน ตอนหนูทำไปแรกๆคือคางหนูมันจะไม่มีเนื้อนะคะมันจะสั้นแล้วก็คุณหมอเขาก็เสริมให้มันแค่เป็นรูปหน้าเฉยๆ
ค่ะ อ่าฮะ
แต่ตอนนี้ก็คือเนื้อหนูยืดแล้ว
เนื้อยืดขึ้น
หมอเขาก็จะมาเสริมให้มันยาวลงอีกนิดนึง หนูก็อยากได้ด้วยแหละ
อ๋อ
ใช่
โอเค เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ อ๋อน้องน่าจะไปล้างหน้าแป๊บหนึ่งนะคะ แบดแบดแบด เป็นไงแบบว่าตัดกรามไปแล้วเป็นไงบ้างถ้าเข้าแล้วบอกไว้นะน้องไปล้างหน้าใช่ไหม แปรงฟัน
ก็ดีค่ะชีวิตยังไงอะก็ดีไม่มีผลกระทบอะไรค่ะ
กรามสวยมากเลยนะน้องฟ้าหน้าหวานอยู่นะ
ก็ยังไงอะมันก็ดีกว่าเดิมค่ะ
แล้วจะบอกว่า คุณหมอกีชาอะรับผิดชอบด้วยเนอะมีอะไรเขาก็เออช่วยรับผิดช่อบให้แบบว่าดูแลให้ดูแลดีเนาะ
ใช ใช่ค่ะเขาก็จะบอกว่าเวลาวิธีล้างวิธีดูแล ถ้าอยากได้คางใหม่ที่สวยอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะบอกว่าให้ขยันนวดให้ทำตามที่คุณหมอบอกอะไรอย่างเงี้ยถ้ามีอะไรก็เข้ามาหาคุณหมอได้ไม่มีค่าใช้จ่าย
ให้นวด ค่ะ น้องฟ้าแล้วทีเนี้ยเรานวดคางไปแล้วคางมันดีขึ้นไหม
ดีค่ะเนี่ย
ทำกายภาพคาง
ดีค่ะมันจะนิ่ม
นิ่มขึ้นเนาะ
ใช่ใช่
จากตอนแรกน้องฟ้าแบบคางตึงมากเลยนะแต่นี้ก็เสริมเยอะแล้ว
ไม่อันนี้คือคุณหมอเสริมให้นิดเดียวค่ะเพราะว่า
เออเสริมให้นิดเดียว
มันจะเสริมเยอะไม่ได้เพราะว่า
ใช
เนื้อ่เยื่อหนูตอนที่ทำมาตอนนั้นก็คือมัน
ไม่ยืดหยุ่น
ไม่ยืดหยุ่นแล้วมันจะเสริมเยอะไม่ได้คุณหมอก็เลยใส่เพจให้เล็กนิดเดียวเหมือนให้มันมีเหมือนมีข้างนิดนึงแต่มันก็ไม่เยอะค่ะ
อ่าฮะ อ่ะน้องฟ้าพูดถึงคุณหมอนิดนึงว่าเป็นไงบ้างความการดูแลความใส่ใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ประทับใจค่ะ ประทับใจดูแลดีแล้วก็ เอาใจใส่ทุกเคสที่ทำค่ะ
ค่ะ อ่าฮะ
ชอบค่ะ
เลิศเนาะอ่ะ แล้วก็เดี๋ยววันนี้น้องฟ้าก็จะมา ดูเรื่องคางกับจมูกที่ทำไปนะคะอาจจะแบบว่ามีตกแต่งคางหรือว่าเสริมคางเพิ่มนิดนึงเดี๋ยวเรามารอดูกันนะคะว่าเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเคสวันนี้นะคะก็มีเสริมคางด้วยของน้องต้อมที่เคยทำไปนะคะแล้วก็มา น้องต้อมเคยทำกรามทำวีไลน์อะไรต่างๆไปนะคะ แล้ววันนี้ก็จะมาเสริมคางเพิ่มนิดนึงนะคะ น้องต้อมก็แปรงฟันอยู่นะคะ แบวแบวทำไมต้องแปรงฟันด้วยคะกลัวคุณหมอเหม็นปากเหรอ อะไรนะเขาให้แปรงใช่ไหม น้องต้อมก็แบวขึ้นน่ารักขึ้นนะคะ เดี๋ยวเสริมคางไปก็จะดีขึ้นตอนแรกอ่ะน้องต้อมแบบว่าไม่ได้นวดเลยแล้วคางแบบว่ามันไม่ยืดหยุ่นนะคะ คุณหมอก็แนะนำให้นวดคางไปประมาณ เกือบเกือบเดือนนะคะแล้วก็มาเสริมใหม่แต่เสริมไปตอนแรกๆอาจจะยังไม่ยาวเท่าไหร่นะคะเพราะว่าเนื้อมันยังไม่ยืดหยุ่นเท่าไหร่นะคะ นี่อย่างของพี่มินก็ทำทางหน้าเหมือนกัน <laughs> ให้ดูรูปเก่านี่คือแบบจำไม่ได้เลยนะบอกเลย คิดถึงเพื่อนค่ะ น้องฟ้าพูดถึงการทำศัลยกรรมหน่อยทำที่นี่กับทำที่อื่นแตกต่างกันยังไงบ้าง อ่านเรื่องแรกก่อนดมยาสลบเป็นไงบ้าง ดมยาสลบกับไม่ดมยา
อืหนูว่าทำที่นี่โอเคนะคะคุณหมอเขาเหมือนยาสลบ ก็เหมือนหนูทำเนี่ยก็ดมยาสลบไม่มีความรู้สึกว่าจะกลัวหรืออะไรเลย
อืมไม่กลัว
ก็คือใช่ก็คือ ไม่ต้องห่วงเรื่องยาสลบก็คือปลอดภัยแน่นอนค่ะเป็นโรงพยาบาล
อืม ก็คือตอนหลับไปมันก็หลับสนิทไม่ได้แบบว่ามีอาการตื่นอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า
ไม่มีค่ะไม่มี
บางคนอะทำแบบไม่หลับมาแล้วเขาจะมีความกังวลความกลัวมากว่าเฮ้ยมันจะเจ็บไหมอะไรอย่างเงี้ย
สะดุ้งอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม ไม่เลย หนูทำจมูกกับคุณหมอนะคะแล้วก็คางมาทำมาแก้คางแล้วก็ตัดกราม
อ่าฮะ
ไม่กลัวค่ะเพราะว่าหนูทำสองรอบไม่เจ็บไม่อะไรเลยตื่นมาก็สวยเลย
ตอนทำก็หลับเนาะจะบอกว่าทำจมูกกับทำคางกับคุณหมอนะคะคุณหมอใช้ยานอนหลับนะคะไม่ได้ใช้ยาชาอย่างเดียวเพราะว่า จะป้องกันให้คนไข้แบบว่าไม่กลัวแล้วก็ไม่เจ็บนะคะ
แต่
ตัดกรามกับวีไลน์แตกต่างกันยังไงคะ
ก็ไม่แตกต่างนะคะแต่ใครที่มีปัญหาแบบว่าคางไม่ค่อยสวยอะไรอย่างเนี้ยค่ะ อาจจะตกแต่งวีไลน์แต่ถ้ากรามใหญ่ก็คือจะตัดกรามแล้วก็วีไลน์ให้มันเข้ารูปอะค่ะ
ของน้องฟ้าแก้กรามแก้วีไลน์ด้วยเนาะเป็นงานแก้หมดเลย
ก็คือของหนูมีปัญหาตรงนี้แต่ว่าคุณหมอเขาก็ตกแต่งตรงนี้ให้แล้วก็ตัดกรามค่ะเพราะว่าหนูเป็นคนที่หน้าใหญ่อยู่แล้วและทีเนี้ยเขาก็ต้องแล้วปกติแบบว่ายังไงอะเหมือนเขาตัดตรงนี้ให้หน้าหนูมันก็เข้ารูปแต่ก่อนหน้าหนูจะเป็นคนหน้าบาน
อ่าฮะ อือหือ น้องฟ้าบอกนิดนึงว่าตอนนั้นที่แบบว่าพลาดอะที่ไปทำที่อื่นมาแต่เราจะไม่เอ่ยชื่อนะ
คะ ค่ะ
พลาดอะ ฮะ
เรา
แต่ทีเนี้ยเข้าเลยเหรอ
คาน
อยากรู้เรื่องเสริมหน้าผากค่ะพี่กี้ เข้าเลยใช่ไหม โอเค แบตเอากระเป๋ากับกล้องพี่หน่อย เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะทุกคนน้องฟ้าก็กำลังจะเข้าห้อง พบคุณหมอแล้วนะคะ ตอนนั้นน่ะที่ทำพลาดมาน้องฟ้า
คะ
เราก็คิดว่าไม่มีที่ไหนจะแก้ไขให้เราได้แล้วใช่ไหม
ก็คือจากหลังจากนั้นก็คือผ่านมา3โรงพยาบาลก็คือผ่านมา3คลินิกแล้วค่ะหนูก็หมดตังค์ไปเยอะแต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จหนูก็
อือหือ
เนี่ยเราเห็นรีวิวเห็นอะไรอย่างเงี้ยดูตามเน็ตนะคะหนูก็เห็นคุณหมอว่าเออก็น่าจะช่วยแก้ปัญหาให้หนูได้หนูก็ลองแบบเปิดใจอีกสักที่นึงอะไรอย่างเงี้ย
อือหือ ตอนแรกเราเหมือนหมดหวังแล้วใช่ไหมว่าเฮ้ยหน้าเราจะต้องแบบเบี้ยวไปเลยหน้าจะต้องยุบไปเลยอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ ใช่ค่ะแต่ตอนนี้ก็คือดีแล้วค่ะใช้ชีวิตได้ปกติ
แล้วน้องฟ้ามาตอนแรกจะบอกเลยว่าน้องฟ้าแบบไม่มั่นใจหรือน้องฟ้าใส่แมสตลอดเวลา
ใช่เพราะว่าคางหนูมันจะเหมือนกระดูกบิ่นนะคะมันก็ไม่สวย
ค่ะ อยากรู้เรื่องเสริมหน้าผากค่ะพี่กี้เสริมหน้าผากจะเป็น bone cement เท่านั้นนะคะกี้แนะนำเป็น bone cement เท่านั้นคือแก้ปัญหาแล้วก็จบ หลายๆเคสที่มาทำแล้วมันจบอะค่ะมันจะไม่เจอขอบอะไรอย่างเงี้ย แต่ต้องคุยเรื่องรูปทรงกับคุณหมอดีๆว่าอยากได้แบบนี้อยากได้แบบนั้นแต่เคสแก้มันก็จะยากกว่านะคะ ตัดกรามวีไลน์แตกต่างกันยังไงตัดกรามก็คือแค่ตรงเนี้ยนะคะส่วนวีไลน์ก็เพิ่มเข้ามาเป็นช่วงตรงนี้นะคะ นี่
อยากรู้อะไรก็พิมพ์มาหาได้พี่กี้จะได้บอกให้
กรามวีไลน์นะคะ เป็นไงพี่กี้ให้คำปรึกษาดีไหมน้องฟ้า
ให้คำปรึกษาดีค่ะ พี่กี้ take care ดีมาก
โอเค แล้วเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าคุณหมอว่ายังไงบ้างกับเคสน้องฟ้านะคะ แล้วก็อีกเคสหนึ่งแปรงฟันเสร็จยังน้องแปะ
เสร็จแล้วค่ะออกไปนั่งรอ
ยังไงก็ รอติดตามกันนะคะสำหรับน้องฟ้านะคะหลังจากนี้ว่าจะสวยขึ้นอีกไหมนะคะ
ท้องสวยอยู่แล้วค่ะ
ก็ดีกว่าเดิมค่ะพอใจ ก็ใช้ชีวิตได้ปกติขึ้น
อ่าฮะ อย่างน้อยเราก็ไม่ต้องใส่แมสแล้วเนาะ
ใช่
สุดท้ายฝากถึงคนที่อยากจะทำศัลยกรรมว่าให้เลือกดีๆแบบว่าต้องศึกษาข้อมูลดีๆใช่ไหมน้องฟ้าเพราะเราก็เป็นคนหนึ่งที่เคยแบบว่า ทำผิดที่แล้วก็พลาดมาก่อนอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ก็อยากจะฝากนะคะว่า ถ้าอยากจะทำศัลยกรรมก็ต้องศึกษาศึกษาก็คือศึกษาอยู่แล้วแหละแต่ก็ต้องดูคุณหมอด้วยมีตังบางทีตังเราก็ ทำแพงแต่ไม่ได้คุณหมอที่คุณภาพก็ไม่ได้ทำให้เราเปลี่ยนจากที่เรา ยังไงอะเหมือนเรามีปมอยู่แล้วใช่ไหมก็
อือหือ ค่ะ
ยิ่งแย่ไปกว่าเดิมอะค่ะก็ต้องหาหมอที่ดีๆต้องศึกษาดีๆ
แล้วก็ ใช่แล้วก็ต้อง
ใช่
ศึกษาข้อมูลเยอะๆแล้วก็เวลาคุยกับคุณหมอก็ต้องเอาข้อมูล
ใช่ต้องเอาข้อมูลที่ปมด้อยของตัวเองที่ เหมือนเราไม่พอใจในสิ่งที่เรา
อือฮะ
เป็นอยู่ในตอนนี้คุยให้คุณหมอให้เข้าใจว่าเรา
คุยให้เข้าใจเนาะ
ต้องการอย่างนี้
ต้องการแบบนี้แบบนี้แบบนี้อะไรอย่างเงี้ยคุณหมอเขาก็จะได้เปิดใจรับแล้วคุณหมอก็เขาก็จะทำให้แบบ เนี่ยแบบหนูแบบพอใจมากที่เขาทำให้หนูแบบจากที่หนูแบบว่าไปไหนทำงานหนูไม่หนูใส่แมสตลอดเลยเพราะว่าคางหนูเบี้ยวแต่ก่อนอะคือแบบว่า
อือฮะ ก็ดีขึ้นเนาะ
พอใจ ก็ดีขึ้นค่ะ
โอเค แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าคุณหมอว่ายังไงบ้างนะคะยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กี้ด้วยนะคะเดี๋ยวกี้จะได้มาไลฟ์ให้ดูบ่อยๆละกันนะคะสำหรับคนที่สนใจทำศัลยกรรมนะคะปรึกษาได้หรือว่า add ไลน์มาก็ได้ที่0โทรมากันที่ 0639414166 หรือว่า LINE แอดนะคะ @npf6005f ค่ะสวัสดีค่ะ